โอเค ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะ ที่ดูหรือไม่ได้ดูก็ตามนะ พบกับผมบอสอีกแล้ว Atomic Station ที วี สถานีที่บุคำบ้าระห่ำนะครับระห่ำเล็กระห่ำน้อยระห่ำใหญ่ระห่ำแตกระห่ำหมดเลยนะ กลับมาอีกครั้ง อันนี้เห็นบอกว่า React เลย ไม่ใช่ Re Episode อะ React เห็นในเจ้านิวบอกมาแล้วไม่ได้เข้านาน สักพักหนึ่งแล้ว อืม สักพักใหญ่เลย สักพักใหญ่ อืม แล้วกูเพิ่งอัปเดตมา มั้ง แต่เขาเล่นเล่นมีคนเล่นไปแล้วล่ะ แต่ว่าไม่ได้ดู แต่รู้สึกว่า บี ซี ที Capsule ตรงนี้รู้สึกว่าก็น่าโดนอยู่นะ น่าโดนอยู่ Battle Pass ก็ไม่ได้มอง อ๋อ นี่ไงปืน ก็มีปืนเดียวจุใจสลับอะไรอะ Bandit ลองไปแล้ว รอบนั้นใช่ไหม ยิงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ เออ ใช่ เป็นใส่ที่ห้อยมันด้วย ใส่บัดดี้มันหน่อย เผื่อยิงคมขึ้น อ่ะ ใส่แชมเปญให้มันหน่อยเผื่อยิงคมขึ้น ไม่ได้เล่นนานมาก รอบนั้นก็ เออ ที่เล่นไก่เจ้านิวก็นั่นแหละ ตามมีตามเกิด ตามมีตามเกิดจริง แล้วรู้สึกว่าครั้งนี้ก็ถือว่าดีมากแล้วที่แบบว่าอากาศไม่ได้หนาวจนเกินไปจนกูเล่นไม่ได้ ตอนนั้นแม่งหนาวจริงไอ้เหี้ย แม่งหนาวจริง
My ultimate's ready.
แม่งหนาวจริง นะ งานเข้าแล้ว เมา หรือว่ากูต้อง หรือว่า <laughs> กูอะไรอย่างงี้ กูควรจะลองเปิดใจกับเมาส์ไอ้นี่ไหม เมาส์ไร้สายไหม ควรเปิดใจกับเมาส์ไร้สายไหม ฮะ เออช็อตบ้างอะไรบ้างวะเดี๋ยวเราไปนึงนะ ควรกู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 ควรเปิดใจกับเมาส์ไร้สายไหม ถามจริง แต่กูแต่ว่ากูกูคิดว่า ไม่ อะไรนะ อ๋ออาจจะต้องคลิกก่อน
My ult's ready.
จะต้องเปลี่ยนจาก Sheriff เป็นนี้ละ damage ลืมลืม damage แล้ว damage เท่าไหร่ damage อ่าแสดงว่าไกลตรงนี้ตรงนี้ไกล ร้อยยิบดิ้งแสดงสิบเมตรนะ อะไรอย่างเงี้ย อ๋อระยะใกล้มันถึงจะโดนหัว ใช่ไหม แต่ถ้าเป็น เออใช่ไกลๆก็ร้อยห้า เป็นไง อย่างเงี้ยหัวเลย อย่างเงี้ยหัวเลย อย่างเงี้ยหัวเลยเป็นไง ร้อยยี่สิบโอ้โห ออกกลางสามเก้า ถ้าไกลสามสี่ อ๋อมันต้องใกล้ถึงจะโดนหัวนะ มันต้องระยะแบบอย่างเงี้ยสิบเมตรเนี่ยนี่คือสิบเมตรเนี่ยถึงจะโดนหัวแต่ถ้าระยะเนี่ย เนี่ยระยะนี้ก็ยังโดนแต่ถ้าระยะเนี้ยอันนี้ยังยังโดน อย่างเงี้ยระยะนี้คือยังโดนแต่ถ้าระยะ เนี่ยแต่ถ้าระยะเนี้ย สิบเมตรคือใกล้มากเลยนะ ต้องโดนหัว อะไรนะ นี่ เกาะเป็นไงมัน damage เท่าไหร่วะ สาม สามนัดเออสามนัดยังไงก็สามนัดอยู่ดี เนี่ยระยะ ถือว่าถือว่ายิงค่อนข้างยากเหรอ อ่ะลองใกล้ๆแล้วกันนะครับ โอ้โหนี่ขนาดอยู่เฉยๆเนี่ย ต้องทำให้ชินอ่ะมันสำหรับ Bandit นะ สำหรับ Bandit ส่วนตัวคิดว่าน่าจะน่าจะทำให้ชินควรจะทำให้ชิน ถ้าดิ้ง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 เท่าไหร่วะดิ้งร้อยยี่สิบแปดร้อยยี่สิบแปดอ่ะ ก็ก่อเล็กตายเออ สำหรับสามสิบเมตรก็คือก่อเล็กตายอยู่ดีอ่ะ แต่กูต้องแต่กูต้องกลับไปเซียน โอ พี ใหม่วะ ดาบบีฟแม่งกลับมาไอสัตว์ ไอ้นี่หน้าหน้าด่า ดาบบีฟดัดมากูคิดว่าเออไอ้เหี้ยไซโยนาระแล้วนะ ลด damage นี่ป่าวะ Phantom ว่า ยิงไม่ค่อยโดนเลย อันนี้เราทำห้าไหม เฮ้ยร้อยร้อย อ๋อใช่สองนัดต้องสองนัดถูกแล้ว ดูดอมมันรัว การเดียนมันเท่าไหร่วะหกสิบห้า อยากจะเปิดใจให้การเดียนเหรอ แต่ซึ ต้องแบบแวบยิง แวบยิง อันนี้ลอยรู้เลย ไม่โดน ต้องอยู่นิ่งก่อนแล้ว ไม่งั้นมันจะเหมือนเดินยิง ไม่งั้นมันจะเหมือนไม่ไม่งั้นมันจะเหมือนเดินยิง มันมันจะเหมือนเดินยิงอะ บอกให้กูเลิกฝ่ายใช่ เออช่างมันเถอะ อืมเลดนี่ต้องดูนี่คอมเพทิทีฟอะไรวะ ออแรนดอมบัต อะไรวะ โหมดติดตั้งบทจำนวนหนึ่งไซส์พร้อมเอเจนต์แบบสุ่ม เฮ้ย ชุดอุปกรณ์ฟรีและอัลติเมทได้อย่างจุใจทีมแรกชนะครบเพราะเราครับ จำจำกัดเวลา โหมดติดตั้งปลดชนวนหนึ่งไซส์ เอเจนต์แบบสุ่ม โหมดอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆจะมาเล่นว่างๆจะมาเล่น โหมดนั้นอะไรวะ โหมดเหี้ยอะไรวะเนี่ย โหมดเหี้ยอะไรวะเนี่ย นี่เพิ่งเล่นไก่ดิวแล้วชนะมา เนี่ย <laughs> เนี่ย เห็นปะ
Match found.
โอเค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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตื่นตระหนกอย่าเพิ่งตื่นตระหนก อย่าเพิ่งตื่นตระหนกอย่าเพิ่งตื่นตระหนก อย่าเพิ่งตื่นตระหนก อย่าเพิ่งตื่นตระหนก อะไรวะอ๋อเดดล็อกใช่ใช่ใช่ ถ้าดูเอลิไม่ไม่ดีว่าเศษยังไงก็เอาไม่อยู่ จริงว่าเศษยังไงก็ว่าไม่อยู่ ไซเฟอร์ กดแล้วนะ
Death is not an option.
เสร็จแล้วไม่อยู่หรอก กระดาษเนี้ยกูว่า แม่งมิดก็ เสร็จแล้วไม่อยู่หรอก ไปโชคดีแล้วกันนะ ไอ้บ้าไม่มีสโมก ก็ต้องเล่นพอเกโคมึงสึกเยเกโคมามึงมึงอย่ามึงหยิบเศษตั้งแต่ตัวแรกอะกูว่าไม่โอเคเท่าไหร่ละ แค่มึงหยิบเศษมากูก็ไม่โอเคละจริง กับด่านนี้นะ กับด่านนี้นะไม่กับด่านนี้นะ เพราะมันเพราะมันเยอะกว่าที่คิดอะถ้ามึง
Trust me, we can get this job done.
Bandit อย่างน้อยกูว่าต้องหกร้อยห้าสิบอะจริง ถ้าจะเอานะ เพิ่ม Bandit อะ หกร้อยห้าสิบกูคุยกับไอ้ไอ้นี่ไว้ละหกร้อยห้าสิบแล้วก็เพิ่มเพิ่มวิธีการยิงให้มันแบบไอ้นี่นิดนึง อีเมคเหรออีเมคก็ได้นะ
Wait, no step, okay? No. You make noise, bro.
Reloading. Gun here. Over there.
S- Uh, twenty-six on Clove.
Over there.
Come on, come on.
Last player standing.
มึงไม่เฝ้าสไปให้ดีๆแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย เอออย่างนั้นก็ได้แพนไอ้เหี้ย มึงแพนแล้วมึงต้องยื้ออย่างน้อยยื้อละลายให้กูหน่อยนะ
I will disassemble their war machine.
มันเไกลไปอย่างน้อยมันก็แค่ดิ้งหัว
Caution here.
Take out their healer.
Cover going out.
Over there.
Revealing area.
For you.
Reloading.
Over there.
Gun here.
Weapon here.
Reloading.
ดีดี
Rotate, rotate, rotate. Rotate B. So far, go B.
Over there.
Just run. We're running out of time, bro.
thirty seconds left.
I blind. I plan, I plan, I plan.
โอ้ยเหี้ยพ่อมึงไอสัตว์ได้ปืนล่วง
Shock dart.
Barrier created.
ทำไมไม่โดนเลยวะ
Slow, slow it down, bro. Yeah. Just hide, just hide, just hide, just hide.
นั่นไงไม่เช็ค
Last player standing.
On left, right.
ตาย
Okay, nice try.
ไอ้เหี้ยทำไมกูยิง ไม่โอ้โหทำไมเคโอยิงหัวขนาดนั้นเลยวะกู ยิงตัวไม่ว่านะยิงหัวกูไอสัตว์ยิงหัวกูไม่ใช่ละ
Continue to give us vision, Sova. Can someone get this? Thank you.
ไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นนานนะสัตว์เอ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
Aguas, keep your guard up.
เราไม่มีดูเอลเราก็รู้หมดเฮ้ยรอบนี้ปิด
Thrash is ready. Scanning ahead.
Wait for the smoke.
Dizzy's up top. Dizzy has targets.
Someone heaven, I think.
Eliminate. My ultimate is ready.
Caution here.
Enemy tag.
Commit, commit, commit.
Opponent killed. Your duty is not over.
Go ahead, let's go. Come on, come on, come on, go away.
Over there.
I'm planting.
Wingman's gonna plant spike. Spike planted. Thanks, Wings. Enemy spotted A. Enemy A.
One enemy remaining.
Dizzy has targets.
Last player standing.
เหี้ยกูยังไม่ได้ทำเหี้ยเลยจากแล้วเทรดมาก็ได้ปะ
We have come back from worse.
กูต้องรีบไหม
Let's go.
ต้องรีบกว่านี้ไง
Can someone get this? Thank you.
โหเอาเลยเหรอเดี๋ยวพอแล้ว
No steps, please.
นี่ยิงไม่ได้เลย ยังไงนะ
Don't pick the op.
Take flight.
Oh, nah. Just go, just go.
Spike down B.
Enemy tag.
I have the spike.
Right here.
Rotate, rotate.
Stand down.
Over there. Over there.
Our spike is down.
เอ้า
Spike down mid.
ไม่ได้เช็ค
You had your fun.
Last player standing.
ไอ้เหี้ยไม่ได้เช็คมุมเหี้ยเอ้ย
Let's reset. Deep breaths and all that.
Caution here.
Up you go. Someone's there. Plant the spike, Wings.
Blocking movement.
The hunt begins. Bye. Thanks, little man.
Oh, one less. Ultimate ready. Hold them to their grave! Reeling them in. Over there.
Cover going out.
Over there.
One enemy remaining.
No escape.
Thrifty.
เหี้ย
I need nothing to win.
เออรับหน่อย
They think they know pain. They can't begin to comprehend it.
ต้องเอาแล้วอ่ะ สองนัด
Focus.
ไอ้เหี้ยกูโดน
Get out!